หมวดที่ เจ็ด การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางปะกง ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งแวดล้อม และสร้างความตระหนักให้กับพนักงาน ในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า จึงได้คิดโครงการโลกสวยด้วยน้ำมือเรา โดยการนำน้ำล้างมือที่ใช้แล้ว จากสำนักงานอาคารสี่และศาลา บี พี เค รวมใจ นำกลับมาใช้รดน้ำต้นไม้ โดยการต่อท่อจากจุดน้ำทิ้งของอาคาร อาศัยแรงดึงดูดของโลกในการนำน้ำไปรดต้นไม้บริเวณสำนักงานอาคารสี่และศาลา บี พี เค รวมใจ ทำให้สามารถลดค่าน้ำประปาที่สูงขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา ห้าเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศจากการผลิตน้ำประปา และลดมลภาวะมลพิษที่เกิดจากการสะสมของเสียในแหล่งน้ำ นอกจากโครงการดังกล่าวแล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางปะกง ได้จัดทำน้ำหมักชีวภาค โดยใช้วัตถุดิบประเภทกากผลไม้ เพื่อนำกลับมาใช้ในการบำบัดกลิ่นของห้องน้ำและระบบบำบัดน้ำเสีย และยังช่วยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพนักงาน เพื่อรณรงค์ลดขยะประเภทแก้ว และขวดพลาสติกในสำนักงาน โดยการใช้แก้วน้ำส่วนตัวในการบรรจุเครื่องดื่มประเภท ชา กาแฟ และเครื่องดื่มอื่นๆ และสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีก กิจกรรมดังกล่าวยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ภายหลังการเข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว ส่งผลให้พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางปะกง ให้ความตระหนักและมีส่วนร่วมในการใส่ใจดูแลสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในการทำงาน พนักงานมีความสุขและส่งมอบบริการที่ดีต่อให้กับผู้ใช้บริการ สำนักงานมีการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้มีสถิติการใช้พลังงานและทรัพยากรลดลง ด้วยความมุ่งมั่นและร่วมแรงร่วมใจของพวกเราชาวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางปะกง ที่จะทำให้การดำเนินกิจกรรมในสำนักงานของเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการบริการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ในการใช้ทรัพยากรและพลังงาน มีการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อมุ่งสู่การเป็นสำนักงานสีเขียว